สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่
เอานะครับ รุ่นแรกจบไปนะครับรุ่นแรก
ศูนย์การค้านะคะ Thanya park นะคะ วันนี้พี่โบมีแข่งจักรยานขาไถนะคะ
สำหรับการแข่งขันวันนี้เป็นรุ่นเปิดสนามนะครับรุ่นแรกของการของเราวันนี้
อุ้ยมีอะไรนะ นี่เอาดิวันนี้นะคะ
รุ่นต่อไปนะเป็นรุ่น3ขวบนะครับ
โบนัสนะคะแข่งรุ่น 3.0 ถึง 3.11 ค่ะ
3 ขวบประกอบด้วย3ทีนะ3ขวบ มีน้องประวานนะครับเจ้านายไลออนทองฟองไรเดอร์นะครับ
เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วยนะคะ สู้ไหม ถ้าได้ถ้วยจะได้ไปไหน
ในทีที่1 ทีที่2ครับธันวาน้ำใหญ่นะครับคูล่า
ไปไหนนะ ของเล่น
เชอแตมและชานนท์นะ
โอเคไปพร้อม
ทีที่ 3ครับมีมาวิวโบนัสบางงูและไบโบสครับ
ไปเลยไปเลย
มาเลย
รอบคัดเลือกค่ะ โบนัสอยู่ฮีทที่3นะคะนักกีฬา 4ท่านค่ะ
น้องๆพร้อมไหม
เอาเข้ารอบต่อไป3คนนะคะ เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วย
น้องๆพร้อมไหมเกตพร้อมไหม We are ready
ดัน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 ไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไปครับทีที่ 3ครับสำหรับรอบคัดเลือกนะครับ รุ่น3ขวบเป็นโบนัสครับขึ้นไปโอ้ย โอ้ผ้าม่วงมาเลยครับ อันดับ1เป็นโบนัสครับอันดับ2มาเวลตามด้วยไบโบสและบังมู โอ้เร็วหน่อยเร็วบังมูเร็วเอา3คนลูกบังมูไปเร็ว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  ไปนะเร็วนะครับไม่เร็ว แต่มาอยู่ที่นี้หนักพอสมควร
โบนัสมาแล้วค่ะ เข้าที่1
รอนะครับ3อันดับแรก
เก่งมาก เข้าที่ 1 ไปแล้วค่ะ
เป็นโบนัสนะครับเป็นมาเวล
เย้เฮ้ยโบได้สติกเกอร์ด้วย
และ ไบโบส
โบนัสได้สติกเกอร์หน้ารถด้วยครับ
บางมูไปแก้ตัวนะครับ บางมูไปแก้ตัวแล้วในรอบทีชาตินะครับ
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันรอบ semi-final เลย
เกตพร้อม
รอบ semi-final ค่ะนักกีฬา6 คนค่ะ
We are ready.
เอาเข้า3 นะคะ เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วย นับนับ อัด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 ไปไปไป
ไปครับรอบ semi-final ทีที่1ครับเพื่อเข้ารอบต่อไปดูครับใครจะเข้า3อันดับแรกเป็นเอาฟองนะขึ้นมาอันดับหนึ่งตอนนี้ตามด้วยโบนัสตามด้วยไบโบส
โบนัสโบนัสทางตรงทางตรงเอาให้ได้นะทางตรง
เร็วหน่อยเร็วเอา3อันดับลูก ตกก็ตกเลยนะ 3 คนนะ ดูครับ โค้งสุดท้าย
อยู่นี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
เป็น ของโบ
ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้
โบนะ
หันมาเห็นหน้าตกใจเลย
ตามด้วยโบนัส
โบนัสเข้าที่2 ค่ะ
ตามด้วยไบโบนะครับ
ได้ไปต่อ เก่งมาก
เข้าครับ
รอบชิงชนะเลิศค่ะ
ใครเชียร์ใครส่งเสียงให้เต็มที่นะครับ
เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วยนะคะ
ส่งเสียงให้เต็มที่นะ พร้อมไหมรอบสนามพร้อมไหมพร้อมนะขอเสียงหน่อยเร็ว
โบนัสเอาจริงนะ
โอเคนะนักแข่งพร้อมไหมครับ เกตพร้อมไหม We are ready.
ออกเส้นแล้วชิดเข้านะ ออกเส้นแล้วชิดเข้านะไป
ไปครับ
ชิดเข้าชิดเข้าโบนัส
ดูครับ
ชิดเข้าโบนัส
ใครจะคว้าชัยที่นี่นะครับ โค้งแรกเป็นออกใหญ่ครับใหญ่ขึ้นมาอันดับหนึ่งใบโบ
โบนัสเอาให้ได้นะโบนัสเอาให้ได้นะ
สอง
โบนัสเอาให้ได้ทางตรงทางตรงเอาให้ได้เอา โบนัสเอา โบนัสเอาหน่อยโบนัส
หกอันดับฮะ ได้ถ้วยทุกคนมาดูว่าใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่ เป็นใหญ่ฮะอันดับหนึ่งนะ ใบโบนอันดับสองตามด้วยอองกร
มาแล้วค่ะโบนัสเข้าที่4 ค่ะ
ตามด้วยโบนัส
เก่งมากเย
มาเวลและปิดท้าย
้ รับรางวัลค่ะ ใหญ่เห็นสาวเปล่าสาวชุดสีชมพูอ่ะ <laughs>
ต่อไปอันดับสี่ครับ อันดับสี่เป็น โบนัสครับ
เย้
ตบมือหน่อย โอเค โบนัสนะ ไปที่
ยืนงงยืนงง
อันดับสามสาวน้อยคนเดียวของเราฮะในกลุ่มนี้ครับรุ่นสามเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะ
วันนี้เราแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่มาแข่งในวันนี้
วันนี้โบนัสไม่วิ่งนะคะไม่มีอารมณ์เพราะว่าตื่นใหม่ๆสดๆเลย
อยู่ไม่เลยธนนหนึ่ง ธนนสอง
เราก็เลยได้ที่เท่าไหร่วันนี้
ธนนสามฮะ
ที่ 4ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสนามหน้าว่ากันใหม่เนาะ
ไปกับบ้านลงหมดแล้วนะ
วันหน้าเอาใหม่
ครับโอเค เดี๋ยววันนี้โบนัสขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดแชร์บ๊ายบาย
มารางวัลต่อไปครับ215น้องเจ้านา